ครับก็ เป็นอีกวันนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ห้าเป็นวันวันศุกร์นะครับ เดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็จะคุยเรื่อง บางๆเบาๆ คือเรื่องธรรมก็พักไว้ก่อน เพราะเพราะเรื่องธรรมเนี่ยมันมันหลายแง่หลายมุมแล้วก็ต่างคนต่าง มีความคิด มีบวกทั้งลบ ครับ แล้วก็ถ้าคนเข้าใจถึงหลักการเนี่ยแล้วก็ใช้คุณธรรมพิจารณา ใช้มโนธรรมพิจารณาแล้วก็เอาสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่งทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยจะเข้าใจ นะครับเพราะเราส่วนมากแล้วที่ผมพูดไปเนี่ยร้อยคนทั้งร้อยในแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะไปอยู่ในตัวยึด ติด ก่อนจะคุยเรื่องเรื่อง สัพเพเหระก็เดี๋ยวจะคุยให้รู้จักกับตัวนี้ก่อนนะครับคือก็คือ ตัวนี้ก็คือจะเป็น กิมบอล ไม้กันสั่น เป็นไม้กันสั่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น ไม้กันสั่นที่เป็นของโฮเฮม ก็ ตัวนี้จะเป็น Steady Mobile Plus นะครับตัวนี้ Steady Mobile Plus ก็คือลักษณะหน้าตากล่องมันจะเป็นแบบนี้ นี่ผมเลยมาสาธิต นะครับว่าตัวนี้ถ้าพูดตามความจริงแล้วเนี่ยเปรียบเทียบเป็นตัวที่มีสมรรถนะและก็เสถียรภาพเนี่ย นิ่ง อย่างที่ลุงพลพูดอยู่ใช้ใช้อยู่นะครับตัวนี้เป็น Steady เป็น Hohem Steady iSteady นะครับ Mobile Plus เป็นไม้กันสั่นชนิด ที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นสุดยอดของไม้กันสั่น แล้วราคาไม่แพง ราคาไม่แพง ตัวนี้เลยครับ แนะนำนะครับถ้าไปซื้อ อย่างอย่างยกตัวอย่างให้ลุงคุณไปซื้อโมซ่ามินิ เอ็ม เอ็กซ์ มาเนี่ย เวลาเราแพนแพนภาพไปเนี่ยภาพยังกระตุก <coughs> ก็ความชัดใสยังไม่ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่นะ แต่มันจะมีสองรุ่นอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้มันจะ เป็นรุ่นกลางแต่ถ้าเป็นตัวเล็กเลยเนี่ยมัน Hohem Steady X ตัวนั้นดีครับแต่ก็ รับน้ำหนักได้ไม่เยอะ แต่เวลาแพนเนี่ยมันจะติด ติดเงยหน้าแล้วก็ก้มลงแต่ตัวเนี้ย รับงานหนักได้สบาย เพราะเวลาใช้งานจริงเนี่ยประมาณแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงตัวนี้นะครับ แนะนำเลยครับ เข้าไปใน Lazada แล้วก็ไปไปหาดูเอาเลยพิมพ์ว่า Hohem Hohem นะครับ iSteady Mobile ครับเขาเขียนไว้เนี่ย iSteady Mobile เป็นเป็นไม้กันสั่นที่ แม้แต่โมซ่า มินิมี่ยังอายนะครับผมจะบอกให้ความเสถียรของมัน เดินวิ่งเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าตั้งแต่ใช้ไม้กันสั่นมามีตัวนี้แหละครับที่ มีสมรรถนะที่ หนึ่งเวลาเราเดินหรือวิ่งถ่ายเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ไปถ่ายที่ตลาดนัดเนี่ยที่ชะอำเนี่ยภาพนี้ออกมาชัดเจนเลยครับแล้วก็ แล้วก็จะมีแอปของเขา แอปของเขาก็คือ Hohem Hohem Joy นะครับ ก็ J O Y ลองไปดู ราคาไม่แพงบอกให้เขากำลังอยู่ในช่วง flash sale ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็จะมีอย่างนี้ก็จะมี บาร์โค้ดนะครับยิงเข้าไปเนี่ยเป็นแอปของเขาแล้วบาร์โค้ด Facebook ใช้กับ Facebook ก็ได้ นะครับ ก็แนะนำนะครับ Hohem นะครับ mobile ยี่ห้อ Hohem iSteady Mobile Plus นะครับตรงนี้เป็นรุ่นใหม่ บอกให้เลยนะครับว่า ความเสถียรและความ พูดง่ายมันมีระบบ เอ ไอ ที่ดีแล้วก็ การถ่ายทำออกมาแล้วภาพอย่างที่พูดเนี่ยแล้วสัญญาณเสียงนี่กว้าง อย่างอย่าง Moza Mini เอ็ม เอฟ เสียงจะเล็กแล้วก็เบาต้องไปตั้งค่าเอานะครับ แต่ตัวนี้เขาตั้งมาเรียบร้อยเลยเนี่ยใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวก็จะคุยเรื่อง เกี่ยวกับ ประสบการณ์ให้ฟังครับ ก็ไปคุยเรื่องเกี่ยวกับขับรถนะครับลุงลุงพลก็พูดง่ายๆว่าสิงห์รถบรรทุกคนหนึ่งในใน สามสิบปีมานี่ ก็ขับรถเป็นตั้งแต่สมัยหนุ่มๆสิบหกสิบเจ็ด ก็อยู่กับรถใหญ่นะครับหรือมากขับรถเล็กหัดรถใหญ่เป็นก่อนสิบล้อเนี่ยเพราะที่บ้านมีรถ ลุงพลได้เดินทางไปที่ภูเก็ต พลไปอยู่กับ ขับรถของโชคพานุชิต ก็เป็นรถตู้วิ่งกุ้ง รถเจ๊หมวยครับแต่เจ๊หมวยก็ตายไปแล้วอยู่ที่สะพานปลานะครับ ที่ก่อนจะถึง แต่ลุงพลไปพักอยู่ที่เคหะ ตอนแรกๆเลยลุงพลเนี่ยไปอยู่ขับรถกับตาชาติตาชาติเขา ขายของอยู่ตามตลาดนัดที่ห้าแยก ถลางแล้วก็บางทีก็ไปป่าตองก็จะวิ่งส่งปลาส่งกุ้งตามแผง เขาจะมีแผงขายอยู่ตามตลาดนัดทุกแผงขับอยู่บ้างก็จะเป็นพวกปลาทูแขก ปลาลัง อันนั้นจะเป็นรถเล็กครับตอนหลังผมได้ไปต่อไปขับขี่เป็นชนิดที่สอง แล้วก็ไปขับรถของเจ๊หมวยโชคพานุชิต รถเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือว่า เป็นเบี้ยเลี้ยง นะครับทาง บริษัทเนี่ยเขาจะเติมน้ำมันให้เราเต็มถังแล้วก็วิ่งไปตามระยะ เขาก็จะมีเกณฑ์อยู่ มีเกณฑ์ก็คือว่ากี่กิโลลิตร แต่ถ้าเป็นรถที่เหมาน้ำมันเนี่ยเราก็เป็นคนขับใช่ไหมแต่เราไม่มีเงินเดือนก็คือก็จะให้เป็นเหมาไปเลย แล้วก็มีค่ารักษารถเนี่ยล้างรถเช็ดรถถูรถก็รักษาดูแลรถให้ให้มีความสะอาดใหม่เสมอก็ อาจจะได้เดือนละสองพันต่างหากนะครับไม่เกี่ยวกัน แต่ที่ลุงพลขับแต่ก่อนเนี่ยมันมีสองระบบก็คือระบบ เหมาน้ำมันแล้วก็ระบบ กินเงินเดือนแล้วเป็นเบี้ยเลี้ยง อย่างเมื่อคราวที่ขับรถโชว์บริชิตก็ให้เหมาน้ำมันไปเลยครับไปกรุงเทพก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบลิตร ถังไปกลับนะครับสี่ร้อยห้าสิบลิตร เขาจะให้ แล้วก็จะให้ค่าเที่ยวไปเลี้ยงกัน สองพัน ต่อเที่ยว ช่วงที่ จะขับไปไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะเกิดว่าไปไกลขึ้นไปอีกก็จะไป ก็จะเพิ่มน้ำมันให้ ตอนที่ลุงพลไปอยู่ที่ภูเก็ตนี่ก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งขึ้นขึ้นกุ้ง ไปลงที่ สงขลานะครับก็เรียก King Picture เป็นเป็นห้องเย็น King Picture นะครับแล้วก็ไปลงที่สงขลา แล้วก็ กุ้งกุลาสมัยก่อนก็โลนึงประมาณสามร้อยห้าสิบ ไปขับพระเจ้าหมวยแล้วก็ตอนหลังมา ปลาที่ขึ้นในภูเก็ตมันก็จะมีเรือประมงเรือกรมของกรมประมงนะครับ มาขึ้นปลาก็ก็จะไปสำรวจประมงมาแล้วก็ปลาส่วนมากจะเป็นพวกปลาทูน่า ลำหนึ่งเป็นแสนโล ลำหนึ่งเวลาเรือเข้ามาเนี่ยทุกได้เป็นสิบสิบคันรถ ไม่ใช่แค่คันรถเดียวนะครับเพราะปลาปลาทูน่าคล้ายๆมันตัวมันจะใหญ่คล้ายปลาโอ เขาจะมีข้างล่างเนี่ยก็จะมีห้องฟิตฟิตด้วย ความเย็นนะครับไม่ใช่มีน้ำแข็งดอง เป็นห้องเหมือนตู้เย็นเนี่ยครับใช้แป๊บ ตับ เขาเรียกว่าแป๊บแอมโมเนีย แล้วก็มีคนลงไปเสือเสื้อเสื้อใหญ่นะครับเรือเรือลำหนึ่งลงไปเนี่ยห้องหนึ่งเนี่ยคนสามสี่คนต่อลงไปนะครับ ไม่ใช่น้อยๆต้องใส่เสื้อกันหนาวไม่งั้นแข็งตาย ก็ เดือนสองเดือนสามเดือนเข้ามาทีแล้วก็ไปทุก ก็วิ่งวันหนึ่งประมาณรถก็มีหลายคันนะครับวิ่งประมาณสิบประตูต่อวัน ลุงพลไปเจอต้องไปส่งที่ห้องเย็นโชติวัฒน์หาดใหญ่ ก็อยู่กับโชคคอนชิตอยู่หลาย ไม่ถึงปีนะครับประมาณ สิบกว่าเที่ยว ก็ ย้ายกลับมาขับอยู่ที่ ที่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ที่แพมดแดง ลุงพลขับอยู่หลายที่ แล้วก็มาขับอยู่แพมดแดงอยู่ก็นานเหมือนกัน เพราะช่วงที่อยู่ชายางสุราษฎร์เนี่ย ก็ไปอยู่กับพวกพวก ตอนแรกก็ไม่ได้ขับก่อนหรอกไปอยู่กับไอ้ซบ นายซบปันหมีที่ชายาบ้านเหนือน้ำเขาเรียกบ้านเหนือน้ำพุ่มเหลียง อยู่กับพวกแขก แล้วมาตอนหลัง ลุงพลจำความได้ก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ที่ นคร ก็เริ่มไปหาบ้านเช่าอยู่ช่วงนั้น ไปอยู่นครนี่ก็ไปอยู่ที่แรกเลยเนี่ยก็ไปอยู่ที่ญาติพี่น้องไอ้ซบนะครับ ไปได้ญาติพี่น้องเขา แล้วก็ไปอยู่ที่ท่าศาลา พัก ก็ที่แรกไม่มีงานทำก็ไปมาดอวนกันอยู่ ตอนหลังลุงพลไป เอารถเครื่องนะครับขี่ไปที่ในนครศรีธรรมราช ก็ไป เวียนหารถขับ เปิ้นไปเจอ ไอ้บางบางหลอครับ แกขับรถอยู่ที่ปากปากพยิงเนี่ยแกขับรถพ่วงอยู่ ถ้าไปถามตรงที่เราไม่รู้จักนะครับถามไปถามบอกบังแล้วมีรถใครหาคนขับบ้างอ่ะแกก็มองหน้าผมแกก็ถามมาคำนึงว่าขับรถที่ไหนอยู่ บอกผมเคยขับรถผ่านชีวิตอยู่ที่ระนอง เท่านั้นแหละครับแกก็ให้เบอร์โทรโกจุ๋มมา ผม รถของโกจุ๋มก็คือบริษัททรัพย์สงวนนะครับก็จะมีอยู่หลายคันช่วงก่อนนั้นแต่โกจุ๋มเนี่ยก็จะอยู่ที่ อำเภอลานสกาอยู่คีรีวงศ์ พอโทรไปหาโกจุ๋มเสร็จปั๊บโกจุ๋มก็บอกให้มาคุยกันที่ปั๊ม ปั๊มเชลนะครับ ซึ่งไปทางแยกเบญจมะ ก็ไม่รู้จักแล้วครับวิ่งไปก็ดูใน จี พี เอส ลุงพลวิ่งมาจากท่าศาลาลุงพลก็วิ่งเข้าไปนี่ผ่านโรงเรียนเบญจมะมันก็จะเป็นวงเวียนเป็นสี่แยกไฟแดงเบญจมะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางตลาดหัวอิฐ ก่อนถึงตลาดหัวอิฐก็จะตรงข้ามกับแมคโครนะครับ ที่รถโกจุ๋มจอดอยู่มันก็จะเป็นปั๊มปั๊มเชล ก็ไปคุยกัน เขาบอก ขับฟูโซ่อะไรไหมโกจุ๋มก็ถามผมก็ได้ครับผมเคยขับเก้าสองห้ามาขับที่ภูเก็ต ยังไม่ทันจะคุยอะไรกันมากมายนะเขาบอกเอาบัตรประชาชนมาดูดิแล้วก็เอาไปถ่ายเอกสารก็เซ็นชื่อแล้วก็ เซ็นชื่อเสร็จปุ๊บ แกก็จะมีกระดาษมามีหนังสือมาเซ็นชื่อผมก็เซ็นไป แล้วก็ไปขับอยู่กับโกจุ๋มอยู่ แต่รถของโกจุ๋มนี่ทรัพย์สงวนมันไม่ไม่ใช่เป็นรถแบบ วิ่งแบบเจาะจงนะครับคือใครก็รับจ้างโดยตรง เป็นรถฟูโซ่หัวแดง เครื่องก็ร้อยแปดสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะเที่ยวแรกเนี่ยทุกไม้ ขึ้นไปที่จันดีนะครับไปทุกไม้ไม่ใช่ไม้บ้องเป็นไม้อบ ก็ไปลงที่ สองที่นะครับที่มหาชัยที่หนึ่ง แล้วก็ที่บางบอน บางทีก็รถแกก็ทุกขี้เลื่อย ส่วนมากจะเจอก็ประเภทที่ว่า แต่ขี้เลื่อยคนไม่อยากทุกนะครับบอกตรงเลยไปที่โรงไม้ที่ก็โรงไม้มันก็อยู่ที่น้ำแคบอ่ะ มันจะมีโรงไม้แล้วก็ทุกขี้เลื่อยไปส่งที่ อ้อมน้อย ขี้เลื่อยเขาเอาไปทำ เกี่ยวกับเรื่องการผสม น้ำยาย้อมสีกางเกงยีนนะครับที่โรงงานผ้า ก็อยู่อยู่โรงงานไปส่งที่โรงงานผ้าที่โรงวัดไร่ขิงที่นครปฐม ก็นั่นคือประสบการณ์ของลุงพลลุงพล และการการที่ขับรถเนี่ยครับลุงพลจะบอกอย่างนี้ ถ้าถ้าเรา ไปส่งขี้เลื่อยปั๊บเนี่ยมันจะมีที่อ้อมน้อยแล้วก็ที่ วัดไร่ขิง ทีเนี้ย ตรงวัดไร่ขิงเนี่ยมันจะมีพื้นปูนต้องทำใจครับเพราะว่าบางทียังไม่ถึงคิวเรามันจะมีไม่ใช่เราคันเดียวที่จะไปลงเอาลงที่เลื่อยไปส่ง บางทีเป็นสิบคันเราอยู่คันที่สิบเนี่ย นู่นตีห้านะครับไปส่งไปถึงหกโมงเย็นบางทีสองวันสามวันถึงจะได้ลงโอ้ยนอนกันตับแลบ ร้อนก็ร้อนนี่คือต้องอดทนกับงาน ไอ้ตอนที่เหนื่อยที่สุดก็คือตอน เก็บผ้าใบแล้วก็คุมผ้าใบเหนื่อยมาก ตอนไปทุกขี้เลื่อยเนี่ยต้องคุมเองผ้าใบเนี่ย เขาไม่ได้คุมให้เรานะครับ เขาจะมีผ้าผ้าบางๆเนี่ยเป็นผ้า สีฟ้าสีฟ้าแถบขาวนะครับเป็นลายๆแล้วก็จะพิงกับผ้าใบสองข้างรถ รถสิบล้อเนี่ยตามกฎหมายของพรบของกรมการขนส่งนี่เขาให้ทุกไม่เกินยี่สิบห้าตัน นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผ้าใบรั่วนะครับสวยก็เจอฝนตกมาปุ๊บหนักต้อง ก่อนจะเข้าตาช่างต้องไปหาตาช่างลอยแบบรับจ้างตาช่างรับจ้างไปช่างดูก่อน หลายครั้งนะครับที่ลุงพลไปก่อนจะขึ้นตาช่างที่ประจวบเนี่ย พูดง่ายๆนะครับว่าต้องไปหาตาช่าง ช่างดูก่อนบางทีฝนตกปั๊บไม้มันอมน้ำไม้มันอมน้ำก็ต้องโยนไม้ทิ้ง ส่วนมากตอนนั้นไปขับของศักดาทีมโกพง แล้วก็จะโยนไม้ทิ้งอยู่หลายเที่ยว แต่ของโกจุ๋มเนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่าหนึ่งไปไกล แต่ที่เราไม่เคยไปก็ได้ไปนะครับ อย่างไปที่กาญจนบุรีเนี่ยไปสังขะก็ไปครับไปส่งพวกพม่าพวกมอญแกรับจ้างรับจ้าง พวกตมแล้วครับไปส่ง พวกแรงงานต่างด้าวที่มันมีบัตรเนี่ยเวลาไปส่งอย่างที่สะพานมอญเขาพาไปทาง สังขะนะครับกาญจนบุรีเนี่ย สังขะนี่ก็คือไปส่งเกือบติดติดกับวัดหลวงพ่ออุตตมะนะก็หลวงพ่ออุตตมะก็จะเป็น พระมอญนะครับแล้วก็จะมีพวกมอญไปหางานก่อสร้างทำอยู่แถว นครแถว พัทลุงแถวพังงาเนี่ยเยอะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ลุงพลไปทุกข์แล้วก็พาไปส่ง โอ้โห เห็นน่าสงสารครับ พอมันลงจากรถปุ๊บมันไปนอนกินข้าวอยู่คืนหนึ่งลุงพลยังไม่ได้ออกเช้ามามันมันนั่งรถรถทัวร์นะไปลงอยู่ที่ ชุมพรแล้ว <laughs> ผมบอกว่าแล้วไปส่งมันทำไม มันไปส่งผลักดันออกนอกประเทศปุ๊บไปแป๊บเดียวกลับเข้าใหม่ <laughs> คือทางสังขกาญจนบุรีเนี่ยเขาจะมีตมอยู่ตรวจคนเข้าเมืองของฝั่งสองฝั่งแล้วมีฝั่งพม่ากับฝั่งไทยเนี่ย มันก็อ้างว่ามันออกเข้ามาซื้อของ ไม่เกินยี่สิบสี่โมงเดี๋ยวมันก็จะกลับแต่เปล่าแล้วครับมันมาหายไปเลยไปอยู่ในวัดหลวงพ่อสมมาแล้วก็หาทางหาหนทางที่จะเดินทางไปหางานทำ ก็ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วมาเที่ยวหลังเนี่ยอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย รถเกือบฟั่ม ตอนที่ ไปน่านเนี่ยมันจะมีโค้งอยู่เนินหนึ่ง พอไปส่งเหล็กกลับจนจะไปทุกรถสับปะรดเนี่ยเวลาเราลงมาปุ๊บท้ายมันปัดนะครับ ท้ายปัดมันจะพลิกให้ได้เลยแล้วผมค่อยๆลงมา แล้วก็เผอิญนึกขึ้นได้แล้วใส่เกียร์ บดเกียร์ไปใส่เกียร์สามปั๊บมันก็อื้อปล่อยให้มันดึงเครื่องเครื่องเฟืองท้ายมันก็จะดึงตัวรถให้ให้ทรงตัวอยู่ จากการขับสิบล้อนี่มาเนี่ย ถ้าฝนตกถนนลื่นน่ากลัวมากเวลามันลื่นปั๊บเนี่ยเราแตะเบรกไม่ได้เราต้องปล่อยมันแถไปเรื่อย เราก็ต้องประคองพวงมาลัยให้ดี เพราะส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาเราไปสอบใบขับขี่เนี่ยเขาจะสอบรถเปล่า ทุกสำนักงานขนส่งเขาไม่ได้สอบรถหนัก ทีนี้การสอบใบขับขี่ถ้าสอบรถเปล่าเนี่ยมันความมาตรฐานมันก็ยังไม่มี เพราะ เราไม่ได้แบกน้ำหนักตามตามกฎหมายนะครับแล้วก็ลองทดสอบขับเพราะการขับรถเปล่าเนี่ยใส่เกียร์อะไรขึ้นสะพานเนี่ยใส่เกียร์อะไรเดินหน้ามันขับง่าย แต่ถ้าน้ำหนักมันเยอะปั๊บเนี่ยมันขับยาก ผมบอกว่าเวลาสอบใบขับขี่เนี่ยมาตรฐานจริงๆเลยเนี่ยควรจะมีน้ำหนักใกล้เคียงยี่สิบที่ยี่สิบห้าตันเนี่ยแล้วให้คนขึ้นไปสอบ มันจะมาตรฐานกว่า นี่คือความเป็นจริงนะครับที่ที่ลุงพลคิดเพราะว่าตอนที่เราไปสอบทุกคนนะครับที่เข้าไปสอบ รถสิบล้อรถเทรลเลอร์รถลากรถพ่วงเนี่ยรถลากจูงเนี่ย ที่มันจะเป็นรถเปล่า ทีนี้ถ้าเป็นรถหนักเนี่ย มันจะ มีความรู้สึกว่าคนขับเนี่ยแข็งไม่แข็ง แล้วเวลาขึ้นเนินขึ้นสะพานทำลูกระนาดเนี่ยขึ้นปุ๊บเนี่ยใส่เกียร์ก็จะจะรู้ทันทีเลยคนเนี้ยเป็นหรือมีความ มีประสบการณ์สูงไหมนี่คือความเป็นจริงนะครับการขับรถ ลุงพลขับมานะต้องสมัย หนุ่มๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นไส้กรองไส้กรองใยมะพร้าวเนี่ยเขาเรียกหกปีบีหัวยาว หัวตัดยังฮีโน่ยังเพิ่งนำเข้ามา ฮีโน่ที่เป็นหัวตัดเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นแรกๆเลยก็จะเป็นฮีโน่ที่ว่าหกล้อ แล้วตัวหลังมาก็มามีมีแคปด้วยก็เป็นฮีโน่เจ้าอินทรี แล้วมา เก้าสองห้า เก้าสองห้านี่จะขับยากมาก เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด แล้วก็มาเก้าสองห้าขับยาก พอมารุ่นหลังเลยเนี่ยที่ลุงพลไปขับที่บริษัทฝันชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็น เจ ซี เอ็ม และ Isuzu นะครับ เจ ซี เอ็ม แล้วก็ เก้าสองห้า เก้าสองห้าเนี่ยต้องเบิ้ลเครื่องถึงจะเข้าเกียร์ได้ แต่ตอนที่ลุงพลไปขับนะมีอยู่เจ๊หมวยก็บอกขับได้ไหมเพราะรถเขามีอยู่คันหนึ่งขับเป็นเก้าสองห้าแล้วก็ เข้าเกียร์ยาก พอแกมองหน้าผมปุ๊บว่าเอาเอากุญแจให้ไป ผมก็อ๋อวะเก้าสองห้า เก้าสองห้าก็เดี๋ยวก็ได้รู้กัน แต่ก็เคยมีประสบการณ์ตอนที่อยู่ระนองฝันชีวิตก็เลยขับได้ แล้วมาจะเล่า ย้อนกลับไปหากุจุ๋มก็คือกุจุ๋มเนี่ยแกเป็นคนชอบเล่นงัวมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย แกบอกสุรพล ไปทุบมังคุดที่ตะกัวป่าแล้วผมถามว่าไปส่งไหนบอกไปส่งพิษณุโลกผมก็ยังงงเลยเขาเอามังคุดไปส่งเขาบอกกุจุ๋ม มังคุดนี่มันต้องส่งตลาดไทยไหมเหรอ หรือไม่ก็ตลาดศรีเมืองที่ราชบุรีมันเป็นตลาดเกษตร เขาบอกมันมีแผงอยู่ที่พิษณุโลก นั่นนะมีแม่ค้าจากทางเหนือเนี่ยเขามาซื้อที่แผงใหญ่เนี่ยมันจะมีแผงพอเลยพอไปเลยพิษณุโลกไปปุ๊บ เส้นทางที่จะไปเด่นชัยเนี่ยมันจะมีตลาด จำชื่อไม่ได้นะตลาดแต่เป็นตลาดไทยเนี่ยนะครับเป็นตลาดรองสาขามาจากตลาดไทยแล้วก็จะอยู่ที่พิษณุโลกก่อนจะถึง ก่อนจะถึงเด่นชัย พอเลยเด่นชัยไปแล้วก็จะถึงเขตของ ลำปางนะครับเจ้าพ่อประตูผา ก็ ที่ทางเหนือนะที่ลุงพลไปก็ส่วนมากเลยเนี่ยอยู่ครั้งหนึ่งนะกุจุ๋มให้ไปขึ้นเหล็ก เป็นเหล็กนั่งร้านเนี่ยเหล็กเบาครับไม่หนักนั่งร้านเนี่ยเราขึ้นจากที่เคหะบางพลีเมืองใหม่ แล้วก็ไปส่งที่บิ๊กซีบิ๊กซีเชียงใหม่ ก็อยู่ในเขตของบิ๊กซีอำเภอสารภี ก็ ตอนหลังมาก็แกก็โทรมาบอกว่าให้ไปทุกลำไยที่นู่น ที่บ้านโฮง ทีนี้บอกเช็คไปเช็คมาไม่มีแกก็โทรไปเช็คบอกมีสับปะรดต้องรออีกสองวันผมบอกกุจุ๋มถ้าผมหางานได้ เอาไหม พอหางานกับ กรุงเทพเนี่ยนะไปลงที่ตลาดไทย ผมก็ไปหาเยเล็ก ถามคนขับด้วยกันนะที่ว่าเป็นคนอาชีพเดียวกันแล้วผมผมก็ไปถามบอก ก็มีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งก็ชื่อ ลุงหีดลุงหีดเนี่ยแกเป็นคนพัทลุง แกบอกไปหาเยเล็กที่ร่มโพธิ์ทองดิ เขามีของให้กลับแต่เราต้องจ่ายค่าหัวคิวเขาพันหนึ่ง ผมก็ถามก็จุ๋ม โอเคไหมเขาบอกโอเคงั้นไปถามเลย พอไปถามปั๊บเนี่ย <coughs> แกมีของลงไปที่ ที่ตลาดไทย ก็ให้ไปทุกลำไยที่บันทงก็ต้องไปทาง ป่าซางไปทางลำพูน แต่ก็ใช้ลุงพล เยเล็กก็บอกว่า ให้ไปทุกลำไย แต่ทีเนี้ย มีตั๋วมาเนี่ยลำไยมันต้องไปรออีกวันหนึ่งแกก็เลยบอกว่าเอาไปทุกกระหล่ำแล้วกันผมผมก็ไม่รู้นะกระหล่ำมันอยู่แล้วบอกว่าไปทางนู้นแหละไปทางบ้านโฮ่งแล้วเดี๋ยวไปทาง ทางไอ้ดอยอินทนนท์ ผมก็เอาตั๋วมาแล้วก็มันกลายเป็น ไปทุกกระหล่ำปีกระหล่ำปีนะหัวกระหล่ำ ผมก็ไปถามบอกลุงลุงหีดแล้วกระหล่ำที่ไปทุกเนี่ยมันอยู่ที่เขาดอยเต่าอยู่ไหนบอกโอ้ยไปไม่ได้รถ ร้อยแปดสิบห้าแรงเดี๋ยวก็ไปลงข้างทาง บอกทำไงดีที่นี่ผม อยากไปทุกลำไยเนี่ยมันมันอยู่บ้านโฮ่งมันใกล้หน่อย แกว่าไงว่าเอามาให้กูห้าร้อยเดี๋ยวกูไปกูเปลี่ยนตั๋วกูได้ชิบหายแล้วเอาก็เอาอ่ะ ให้แกไปห้าร้อยแกก็เอาตั๋วไป ขึ้น ก็ลำปีนะครับที่ดอยเต่า ลุงพลก็เลยได้ขึ้นกลับย้อนกลับมาขึ้นลำไยแล้ว พอขึ้นลำไยเสร็จปั๊บเนี่ยคืนนั้น ตั๋วออกมาแล้วก็ไปลงที่ ตลาดบัวตอง ที่นครศรีธรรมราช จำได้เลยครับ แกบอกว่าไงบ้างภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งจะต้องไปถึง วันนั้นลุงพลออกจากที่นู่นประมาณตีห้าไปถึงมาถึงกรุงเทพเนี่ยมาถึงแจ้งปะท่อนี่ประมาณหกโมงเย็น ออกตีห้าเช้านะครับมาถึงก็ประมาณหกโมงเย็น ต้องตีด่วนไปเลยนะครับไปถึงต้องก่อนสว่างที่ตลาดบัวตองเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าก็ถึงประมาณตีห้านะครับ ก็ไปจอดลงลำไยนั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ก็เหลือเที่ยวหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่พันห้าพัน พูดได้ไงว่าขับรถมา เกิดอุบัติเหตุก็มีนะครับไม่ใช่ไม่เคยมีตอนที่อยู่ระนองก็คือกิ้งตกกิ้งตุ่ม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 ตกเขา เดี๋ยวก็จะมาเล่าฟังคลิปหน้าครับคลิปนี้เอา พอพอบอกพอควร ก็ เป็นประสบการณ์จากการขับรถของโกจุ๋ม ทรัพย์สงวนนะครับเจ้าเท่าแก่อยู่ที่คีรีวงศ์ตรงนั้นเขาเรียกคีรีวงศ์ครับอยู่ที่อำเภอลานสกาคนนครศรีธรรมราช โกจุ๋มก็จะมีงัวชนอยู่หลายตัวก็ชอบเล่นงัวครับแกหมดกับงัวชนตรงนั้นนะครับ ที่ชนงัว ที่นครเคยเข้าไปดูนะครับบัตรสองร้อยบาทก็เข้าไปดูได้ใครจะเล่นการพนันไม่เล่นไม่มีไม่มีการจับกัน ก็หมายความว่าถ้าเสียตังค์แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เขาไม่ไปยุ่งคนไปเล่นเหมือนกับเล่นมวยเนี่ยครับแต่นครเขาจะมีการถ่ายทอดออกออกทีวีด้วย เป็นงัวชนที่นคร บางคู่ชนกันตายเลยก็มีครับ แทงกันเขาเนี่ยมันจะแหลมมันก็จะ เสียบ ก็ ตัวหนึ่งเนี่ยเดิมพันเป็นล้าน คนไปดูเนี่ยกูจุงก็เล่นก็หมดกับตรงเนี้ยเยอะ หมดไปแล้วก็ขายรถไปหลายคันแล้วตอนนี้เห็นว่า ไม่มีแล้วนะครับรถเขาคงขายน้องเขยไปแล้ว ก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็จะลง ไอ้ไม้กันสั่นเนี่ยของ iSteady นะครับโพเอ็ม iSteady Mobile แล้วก็เสียงสัญญาณจะเป็นยังไงบ้างก็ จากลุงพลครับจิตในสมมติสักหนึ่งคลิปสาธุ